ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 24 ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอเด็กผีวัย 15 ร่วมซ้อมทีมชุดใหญ่ก่อนที่จะบู๊กับทางด้านของไบรตันนะ โดยไอ้หนูจากเจเจการาเบียลนะฮะวัย 15 ปีเข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของแมนยูในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยเจเจการาเบียลในวัย 15 ปีเข้าร่วมการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของฝั่งแมนยูที่แคริงตันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพื่อเตรียมตัวสำหรับเกมกับไบรตันในวันเสาร์เป็นเรื่องแปลกที่ผู้เล่นอายุน้อยขนาดนี้จะได้รับโอกาสในการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่แต่ว่าการาเบียลเป็นหนึ่งในผู้ที่มีความสามารถที่ได้รับการยกย่องในครั้งนี้จากอะคาเดมี่ในครั้งนี้เลยนะซึ่งการาเบียลเป็นสมาชิกประจำของทีม U18 ปีของดาเรนเฟชเชอร์ในฤดูกาลนี้แม้อายุเพียงแค่ 14 ปีเมื่อเริ่มต้นฤดูกาลก็ตามทีเขาทำประตูได้ 7 ประตูจาก 6 นัดแรกและด้วยความยืดหยุ่นในการปรับตัวเข้ากับระดับที่สูงขึ้นและความมุ่งมั่นที่เขาแสดงให้เห็นโดยการาเบียลและก็ครอบครัวเองเขาก็ได้รับเชิญเข้าไปในบ็อกซ์ผู้บริหารของถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเกมเปิดฤดูกาลกับอาร์เซนอลและเมื่อเร็วๆนี้แมนยูก็ได้แนะนำเด็กหนุ่มคนนี้ให้กับโรเบนอาโมริมได้รู้จักแค่ริแคริงตัน โดยกุนซือชาวโปรตุเกสบอกกับนักเตะดาวรุ่งว่าเขาเองนั้นจะพาเขาเข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งเป็นคราวในฤดูกาลนี้โดยระหว่างการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอาโมริมก็ใช้เวลาพูดคุยเกี่ยวกับปรัชญาของตนเองสักพักและก็เน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำงานหนักโดยยังคงจำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับคริสเตียโน โรนัลโดเป็นตัวอย่างในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยต้นเดือนนี้หนังสือพิมพ์แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ได้นำเสนอข้อมูลเชิงลึกที่เกี่ยวกับการเติบโตของการาเบียลในวงการฟุตบอลเยาวชนโดยโอมาร์ เบอร์ตา CEO และก็เจสันวิลครอกผู้ในการฟุตบอลได้เข้ามาร่วมการประชุมเพื่อจะเก็บการาเบียไว้ใช้งานในช่วงซัมเมอร์และแฟนๆเองนั้นต่างก็คาดเดากันว่าเขาจะได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่เมื่อไหร่กันแน่นะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะน่าสนใจไม่ใช่น้อยไอเด็กคนนี้เหมือนจะมีของนะเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแลสซี่มุ่งมั่นอยู่บาร์ซ่าถาวรรับชีวิต 23 ปีกับผีมันต้องเปลี่ยนได้แล้วเมื่องานนี้มาคาแรดฟอร์ดกองหน้าของชาวอังกฤษนะฮะยืนยันแล้วว่าอาจจะต้องอยู่ค้าแข้งกับทางของฝั่งบาร์เซโลนาต่อไปหลังจากที่สิ้นสุดสัญญายืมตัวระยะเวลาหนึ่งจากฤดูกาลจากทางด้านของฝั่งแมนยูดาวยิงทีมชาติอังกฤษเปิดเผยว่าเขาต้องการจะเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ใช้เวลามากกว่า 2 ทศวรรษกับทีมปีศาจแดงบาร์เซโลนามีออปชั่นในการเซ็นสัญญาซื้อขาดแรดฟอร์ดด้วยราคา 30 ล้านยูโร เมื่อสิ้นสุดฤดูกาล 2025 ผู้คนลืมเรื่องนี้ไปแต่ว่า 23 ปีในชีวิตของผมอยู่กับแมนยูมานานนะบางครั้งคุณก็ต้องการจะเปลี่ยนแปลงบ้างแรชฟอร์ดในครั้งนี้ก็ย้ายมาที่บาร์เซโลนาด้วยเหตุผลอะไรก็ตามทำให้มันไม่เกิดขึ้นในอดีตตอนนี้คือโอกาสของผมที่จะทำให้มันเกิดขึ้นในระดับที่เรียกว่าดีสุดแล้วผมมีความสุขกับสโมสรแห่งนี้และผมก็คิดว่าสำหรับใครก็ตามที่รักฟุตบอลบาร์เซโลนาคือหนึ่งในสโมสรสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ของฟุตบอลทันทีเขายังคงย้ำถึงความต้องการที่อยู่กับทีมต่อไปอย่างชัดเจนซึ่งแน่นอนว่าผมหวังที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปอย่างแน่นอนครับทางนี้แรชฟอร์ดได้ลงสนามให้กับทางทีมของฮันซี่ฟลิกอย่างต่อเนื่องโดยทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจด้วยการยิงไป 5 ประตูและทำไปอีก 6 แอสซิสต์จากการลงเล่น 12 นัดในฤดูกาลนี้นั่นเองครับแต่ผมพ่อหนุ่มแรชฟอร์ดนะฮะบอกแล้วว่าตัวเขาเองนั้นค่อนข้างที่จะแฮปปี้กับการย้ายทีมนะเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูเล็งจะคว้าตัวเลวันดอฟสกี้เสริมแนวรุกแบบไร้ค่าตัวนักเตะเปิดทางขอร่วมทัพกันแล้วกันโดยสื่อการรายงานข่าวบอกว่าบริเวณอาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูเองนั้นสนใจที่จะเซ็นสัญญากับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กองหน้าฝั่งบาร์เซโลนามาร่วมทีมแบบที่ไม่มีค่าตัวในตลาดซัมเมอร์หน้าและนักเตะเองนั้นก็เปิดทางเข้าไปร่วมทัพโดยแมนยูตกเป็นข่าวว่าอยากจะได้ศูนย์หน้าตัวเป้ามาร่วมทีมเพิ่มเติมเนื่องจากว่าปัจจุบันพวกเขานั้นมีผู้เล่นตำแหน่งดังกล่าวเพียงแค่รายเดียว คือทางด้านของฝั่งเบนจามินเชสโกล่าสุดเดลิสตาร์ระบุว่าอาโมริมสนใจจะเซ็นสัญญากับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กองหน้าในวัย 37 ปีของบาร์เซโลนาและก็ทีมชาติโปแลนด์ในช่วงซัมเมอร์หน้าซึ่งนักเตะจะหมดสัญญากับเจ้าบุญทุ่มโดยมีการรายงานเพิ่มเติมถึงขั้นบอกว่าปีศาจแดงนั้นสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงกับนักเตะได้แล้วเนื่องจากว่ายังคงไร้ท่าทีในการสัญญาฉบับใหม่กับบาร์เซโลนาในครั้งนี้ทั้งนี้นอกจากแมนยูแล้วยังมีอัลนาเซอร์ต้นสังกัดของคริสเตียโน โรนัลโดสนใจในตัวอดีตแข้งบาเยิร์นมิวนิกรายนี้เพิ่มเติมในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้บอกได้เลยนะฮะทางด้านของกองกลางยังคงมีความสำคัญสูงสุดสำหรับแมนยูในปี 2026 และก็มานูโกเน่ ของโรม่าก็กำลังโผล่มาเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญทางด้านของอัมบริมในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ โดยแมนยูเองตั้งเป้าในการเสริมแผงมิดฟิลด์ต่อเนื่องในปี 2026 ซึ่งมานูโกเน่ของโรม่าก็กลายมาเป็นเป้าหมายใหม่ภายใต้การคุมทีมของโรเบนอาโมริมการสร้างทีมของโรเบนอาโมริมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังคงดำเนินการต่อไปอย่างเข้มข้นโดยตำแหน่งกองกลางยังคงถูกจัดให้เป็นลำดับความสูงสุดนะฮะ ในแผนการเสริมทัพสำหรับปี 2026 หลังจากที่ทีมยังคงขาดความสมดุลในแดนกลางและต้องการผู้เล่นที่สามารถจะเชื่อมเกมระหว่างเกมรับกับเกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชื่อที่เริ่มถูกพูดถึงมากในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาคือมานูโกเน่มิดฟิลด์ ชาวฝรั่งเศสของ RH Roma ซึ่งก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในศึกกัลโช่เซเรียอาโดยสไตล์การเล่นที่ผสมผสานพลังความขยันและความสามารถในการพาบอลทะลุแนวเพรสของคู่แข่งได้อย่างยอดเยี่ยม เขาคนนี้ถูกมองว่าเป็นมิดฟิลด์สมัยใหม่ที่เหมาะกับการเล่นแบบ Pressing Instigate ของอโมริมเป็นอย่างยิ่ง โดยแม้ว่าโรม่าจะไม่ต้องการจะปล่อยแข้งไว้สังปีรายนี้ออกไป แต่การที่แมนยูกำลังพิจารณาการปรับโครงสร้างแผงมิดฟิลด์ใหม่ทั้งหมดทำให้การยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์ 2026 นั้นมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่าสโมสรไม่ต่อสัญญากับแข้งอาวุโสบางรายอย่างเช่นคาเซมิโร่หรือว่าอีริกเซนนอกจากนี้แล้วยังคงมีการรายงานข่าวบอกว่าอโมริมต้องการนักเตะที่สามารถจะเล่นเป็น box to box ได้แบบเต็มรูปแบบซึ่งโกเน่ก็ถือว่าเข้ากับโปรไฟล์นี้เป็นอย่างมากเลยนะ เขาไม่เพียงแต่มีความสามารถในการตัดบอลแต่ยังสามารถขึ้นเกมรุกจากแนวลึกและก็มีพลังสูงที่สอดคล้องกับปรัชญาของกุนซือชาวโปรตุเกสอย่างชัดเจนแมนยูคาดการณ์กันว่าจะต้องเผชิญกับการแข่งขันจากหลายสโมสรในยุโรปที่จับตาตัวโกเน่อยู่เช่นเดียวกัน แต่ว่าด้วยวิสัยทัศน์การสร้างทีมระยะยาวของอโมริมและความมุ่งมั่นของบอร์ดบริหารในการคืนสโมสรสู่ระดับแถวหน้าของยุโรปทำให้การย้ายครั้งนี้กลายเป็นอีกหนึ่งดีลสำคัญในยุคใหม่ของโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง เป็นแต่ว่างานนี้นะผมมานูโกเน่นะฮะอีกหนึ่งตัวละครลับที่แมนยูนั้นเล็งๆเอาไว้ตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้จะได้ไหมต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโจชัวเซอร์ซีกองหน้าคนนี้มีข่าวว่าอาจจะขอขึ้นบัญชีย้ายตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้ เอาละยังไงเมื่อกันนี้โจชัวเซอร์ซีนะผมกองหน้าคนสำคัญของฝั่งแมนยูที่ช่วงนี้นะผมไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงเล่นสักเท่าไหร่นักมีการร้องขอขึ้นของบัญชีในการย้ายทีมในตลาดหน้าหนาวช่วงเดือนมกราคมหลังจากที่ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากกับแมนยูและก็เวสต์แฮมเองนั้นเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจในตัวของเขา โดยมีการรายงานข่าวบอกว่าโจชัวเซอร์ซีเตรียมยื่นเรื่องขอย้ายทีมจากแมนยูในช่วงตลาดซื้อขายมกราคมหลังประสบปัญหาในการแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมซึ่งงานนี้ฟอร์มการเล่นของเขานับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากโบโลญญามาที่แมนยูในช่วงปี 2024 โดยค่าตัวที่สูงถึง 36 ล้านปอนด์เซอร์ซีประสบความยากลำบากในการปรับตัวเข้ากับทีมโดยทำได้เพียงแค่ 7 ประตูจากทั้งหมด 49 นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้วและก็ยังคงไม่มีประตูในฤดูกาลนี้โดยการมาของนักเตะใหม่อย่างเบนจามินเชสโก มาเทอุส คุนยา ไบรอัน เอเบลโม ยิ่งทำให้โอกาสในการลงสนามของเขานั้นลดน้อยลงไป และเขาเชื่อว่าตนเองนั้นไม่มีอนาคตในแผนระยะยาวของกุนซือโรเบน อาโมริม โดยเป้าหมายต่อไปของเขาดูแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเวสต์แฮมนะฮะจะกลายเป็นตัวเต็งของกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้ไปแล้ว ที่จะไปร่วมทัพ โดยอาจจะเป็นการยืมตัวหรือว่าซื้อขาดในช่วงเดือนมกราคม นอกจากนี้ยังมีการรายงานข่าวว่าเขาอาจจะเลือกย้ายกลับไปเล่นกับลีกอิตาลีอีกครั้ง หากต้องการจะโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะลุ้นติดทีมชาติไปฟุตบอลโลกในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงจันทร์ครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ